ต่อให้ร้อยนายกก็ทำไม่ได้ถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกันนะนะ หรือจะใครที่ว่าเก่งกาจสามารถมันก็ไม่ได้งั้นนะผมก็ไม่รับว่าผมเก่งที่สุด
ไม่ต้องมีร้อยนายกรัฐมนตรี นะครับมันอยู่ที่วิสัยทัศน์ของผู้นำนะครับทำสิ่งที่ผิดกฎหมายมาเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายผมพูดมานานแล้วเรื่องของคาสิโนตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่ดี ปัจจุบัน มีการตั้งกรรมาธิการบ่อนการพนันขึ้น นะครับ พอตั้งกรรมาธิการบ่อนการพนันขึ้นมาเพื่ออะไรศึกษาแล้วจะออกกฎหมาย นะผมเป็นคนแรกเลยมั้งที่ เรียกร้องเรื่องนี้อธิบายเรื่องนี้ จนสส ออกเป็นกฎหมายแล้ว ตอนนี้นะรอนะเมื่อตั้งกรรมาธิการขึ้นมาก็นำเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรออกเป็นกฎหมาย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของ รัฐบาล นะครับรัฐบาลคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีฮะซึ่งตอนนี้ก็มีการโจมตีอย่างหนัก เรื่องของบ่อนการพนัน นะครับเรื่องของแรงงานต่างด้าว นะครับซึ่งมีตัวแปรต้น นะครับมาจากการรวมคนของคนหมู่มากในช่วงเทศกาลที่เรียกว่าเขาดาวนะครับก็มีการขนแรงงานต่างด้าวเข้ามายังประเทศไทยเพื่อทำงานในช่วงปีใหม่ มีการเล่นการพนันนะครับบ่อนการพนันนะครับเกิดขึ้นนะซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าร้อยนายกรัฐมนตรีก็ไม่สามารถที่จะ แก้ปัญหาบ่อนการพนันได้ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วผมจะมาวิเคราะห์และมาเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์ให้หุ้นส่วนได้ทราบว่ามีหรือเปล่านะร้อยนายกสามารถแก้ได้ไหมสำหรับเรื่องของสถานการณ์บ่อนการพนันนะที่เกิดขึ้นมาจากอดีตตราบจนถึงปัจจุบัน
ไฟไหม้บ้านอีกนะใช่ไหมโจรปล้นบ้านเพราะพวกนี้มันเป็นภาระเรื้อรังครอบครัวเขาไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันบรรเทาตรงนี้บ้างเถอะครับ นะขอร้องเถอะ มันจะได้ช่วยแบ่งเบากันไปบ้าง ไม่มีใครทำได้สำเร็จคนเดียวหรอกต่อให้ร้อยนายกก็ทำไม่ได้ถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกันนะนะ หรือจะใครที่ว่าเก่งกาจสามารถมันก็ไม่ได้งั้นนะผมก็ไม่รับว่าผมเก่งที่สุดแต่ผมมีความตั้งใจมีเจตนารมณ์บริสุทธิ์ที่จะทำทุกอย่างให้ได้แต่ทั้งหมดต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนผมโทษใครไม่ได้ นะถ้ามัวแต่โทษกันไปกันมามันก็มันก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ความร่วมมือมันก็ไม่เกิดเข้าใจไหม โอเคนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ ขอให้มีความสุข
นักวิเคราะห์ทั้งหลายนะครับก็ มุ่งเข้าสู่การโจมตีว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าที่ของรัฐ นะครับรับเงิน รับผลประโยชน์ นะครับจากบ่อนการพนันรับส่วยนะครับซึ่งก็มีการรับส่วยทั้งแรงงานต่างด้าวซึ่งล่าสุดก็พบว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับ จำนวน หนึ่งนะครับ ไปรับเงินนะเรื่องของแรงงานต่างด้าว นะแล้วก็มีการเปิดโปงออกมานะครับว่ามีการรับเงินแรงงานต่างด้าวจริง นะครับแล้วก็จะมีการเอาผิดตามกฎหมายซึ่งผมก็เห็นภาพมีตำรวจมีไปทำการ ขนแรงงานต่างด้าวขึ้นมาแล้วก็ถูกทหารจับกุม นะครับซึ่งก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น นะครับแล้วก็ตำรวจเองก็ยอมรับว่ามีเจ้าหน้าที่สามสิบนาย นะครับโยงตำรวจขนต่างด้าวแล้วก็มีจ่อหมายจับ อีกแปดนะครับเข้มชายแดนนะครับ เพราะว่าเกรงว่าจะทะลักเข้ามาเพราะตอนนี้เจ้าที่เขาทำการ สอบสวนแล้วก็ไล่ว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจคนไหนไปเกี่ยวข้องกับเรื่องแรงงานต่างด้าวนะครับ เรื่องที่สองเรื่องบ่อนการพนัน หลังจากที่มีบ่อนกับบ่อนการพนันในกรุงเทพมหานครในระยองก็เป็นจุดเริ่มต้นจากจุดการแพร่ระบาดเสร็จนะก็กระจายไปทั่วประเทศจากบ่อนการพนัน ก็เป็นที่มาของการ ถูกโจมตีว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยนะเป็นคนรับส่วยบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณถามว่าบ่อนอยู่ไหนรู้ไหมไม่มีไม่รู้ไม่ทราบ นะครับก็ทำการจับกุมทั้งเจ้าของบ่อนจับกุมบ่อนการพนันแล้วก็ที่สำคัญก็คือคนเล่นไปติดติดเสร็จระบาดซ้ำนะฮะก็เป็นที่มาของคนระยองคนกรุงเทพมหานครเดือดร้อนกับบ่อนการพนัน ในภาคกลางโดยส่วนใหญ่นะฮะก็ติดโควิด สิบเก้า จากบ่อนการพนันแล้วก็แรงงานต่างด้าว ทำไมเป็นภาคกลาง คำถามทำไมเป็นภาคกลางเพราะว่า ภาคกลางเนี่ยเป็นภาคที่มีการใช้แรงงานมากนะครับมีการไปรวมคนแล้วก็มีการใช้แรงงานค่อนข้างค่อนข้างจะมากก็เลยเป็น ส่วนในภาคกลางบ่อนการพนันส่วนใหญ่ก็อยู่ในภาคกลางโดยส่วนใหญ่เพราะคนส่วนใหญ่ไปกระจุกอยู่ที่ภาคกลาง นะครับก็มีบ่อนการพนันแต่ นะครับ ในเชิงการสังเคราะห์นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากมีการรวมคนหมู่มากในช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมาช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาหลังจาก สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบห้า ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับที่ ผมเรียนเตือนไว้ว่าไม่เกินสี่สิบห้าวันนะระวังภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงผมย้ำ ผมบอกอนาคตนะฮะผมไม่ได้บอกแค่ปัจจุบันหรือบอกอดีตอย่างเดียว นะครับก็บอกไว้แล้วมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะก็ปรากฏว่ามีการรวมของคนหมู่มากจริงเป็นเรื่องของการเค้าดาวนะครับเป็นการรวมคนเพื่อจัดเค้าดาวมีการรวมคน เพื่อจัดให้มีการเคลื่อนไหว นะครับทางการเมืองเกิดขึ้นด้วยก็เลยเป็นประเด็นทำให้เกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ผมเคยบอกก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าถึงแม้จะมีการย้ายตำรวจมากเท่าไหร่นะถึงจะย้ายผบตรถึงร้อยคน นะครับก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาบ่อนการพนันได้ นะครับซึ่งเรื่องวิธีการจะแก้ไขบ่อนการพนันนั้นผมก็ได้เคยยกตัวอย่างเชิงสังเคราะห์ ไปแล้วว่าก็ต้องทำเหมือนประเทศอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย ไม่ว่าจะเป็น อังกฤษ นะครับไม่ว่าจะเป็นพม่าลาวเขมร นะครับสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศที่ทั่วโลกตอนนี้ เขาแก้ปัญหาบ่อนการพนันด้วยวิธีการทำ บ่อนการพนันให้ถูกกฎหมายนะเขาเรียกว่าคาสิโนนะครับไม่ว่าจะเป็นคาสิโนออนไลน์หรือคาสิโนธรรมดาทำให้ถูกกฎหมายนะครับเอาอะไร นะครับเอาส่วยมาเป็นภาษี นะครับซึ่งก็ล่าสุดคุณกรณ์ก็มีการเสนอในลักษณะเดียวกันนะครับเพื่อแก้ไขปัญหา นะครับเพราะมิฉะนั้น นะครับบ่อนการพนันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา นะครับมันอยู่ที่ไหนฮะมันอยู่ที่วิสัยทัศน์ผู้นำ การย้าย นะครับตำรวจ การย้ายฝ่ายปกครองเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องบ่อนการพนันไม่สามารถแก้ไขได้ในอดีตที่ผ่านมาถ้าไปย้อนดู นะครับคนโบราณนะครับคนสมัยก่อนนักการเมืองสมัยก่อนเขาก็มีการให้อนุญาต เล่นไพ่เหมือนกันก็ไพ่นกกระจอกนะครับ บ่อนเหมือนกัน สนามม้า สนามมวยก็แหล่งการพนันเหมือนกันนะเขาก็อนุญาตให้เล่นได้ สนามชนกวาง นะครับก็ให้เล่นได้เป็นแมลงเข้ามาชนกันก็เล่นได้นะครับขอให้อนุญาตได้อำเภอให้อนุญาตได้ สนามชนวัว นะครับก็ทำได้นะแล้วก็ สนามแข่งต่างๆเนี่ยนะ ที่มีการสนามชนไก่บ่อนไก่ก็ทำได้ นะครับในสมัยโบราณเขาแก้แบบนั้น ยุคสมัยที่ผ่านมาปรากฏว่ามี นักการเมืองนี่แหละ นะพูดตรงๆนักการเมืองคนที่มีอำนาจเนี่ย ได้รับผลประโยชน์จากบ่อนการพนันไม่ใช่เฉพาะตำรวจหรอก ได้รับผลประโยชน์จากบ่อนการพนันจึง ไม่ยอมอะไร ไม่ยอมทำให้บ่อนการพนันมันถูกกฎหมาย นะครับในหลายๆประเทศใช้แหล่งเขาใช้โซนนิ่งเลยนะใช้โซนนิ่งทำเป็นจุด นะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวเช่นที่ไหนมาเก๊าที่ไหนฮ่องกงเห็นไหมเป็นตัวอย่างสิงคโปร์ ที่มาเลเซียก็เกนต้งเกนติ้งก็ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลย นะครับโดยมีเงื่อนไขโน่นนี่นั่นเข้าไป นะครับก็หลักเกณฑ์พวกนี้ทำได้ แล้วทำแล้วมันสามารถแก้ไขปัญหาบ่อนการพนันได้ไหมแก้ไขได้ นะครับไอ้บ่อนเล็กบ่อนใหญ่ก็สามารถทำให้มันถูกตามกฎหมายได้ควบคุมได้รู้ว่าใครเป็นเจ้าของรู้ว่าใครเข้าไปได้ ถ้าไม่เอาวงจรปิดมาแสดงต่อเจ้าที่ขณะถ้าทำการตรวจค้นทำการจับกุมก็สามารถยึดใบอนุญาตได้ซึ่งเขาไม่ยอม นะครับนั่นหมายความว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องของบ่อนการพนันได้ไหมได้ ไม่ต้องมีร้อยนายกรัฐมนตรี นะครับมันอยู่ที่วิสัยทัศน์ของผู้นำนะครับทำสิ่งที่ผิดกฎหมายมาเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายผมพูดมานานแล้วเรื่องของคาสิโนตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่ดี ปัจจุบัน มีการตั้งกรรมาธิการบ่อนการพนันขึ้น นะครับ พอตั้งกรรมาธิการบ่อนการพนันขึ้นมาเพื่ออะไรศึกษาแล้วจะออกกฎหมายนะผมเป็นคนแรกเลยมั้งที่ เรียกร้องเรื่องนี้อธิบายเรื่องนี้ จนสส ออกเป็นกฎหมายแล้ว ตอนนี้นะรอนะเมื่อตั้งกรรมาธิการขึ้นมาก็นำเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรออกเป็นกฎหมาย ส่วนรัฐบาลตอนนี้ทำอย่างไรได้บ้างนะครับก็วิธีการไม่ยากหรอกรัฐบาลนะ รัฐบาลก็บอกว่าขอให้สสเนี่ยเร่งออกกฎหมายนะครับบ่อนการพนันเนี่ยให้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อเอาภาษีมาใช้ซึ่งก่อนที่จะเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ผมก็บอกแล้วไง หวย บ่อนการพนัน นะครับแล้วก็พันธบัตรสามประการเนี่ย จะแก้ไขปัญหาเรื่องของหนี้ นะครับ หนี้สาธารณะ ที่ประเทศไทยต้องไปกู้ยืมมาเพื่อทำการเยียวยาประชาชนได้ สิ่งเหล่านี้คือวิสัยทัศน์ล้วนๆนะครับร้อยนายกรัฐมนตรีก็ไม่ต้องถึงคนเดียว ที่มีวิสัยทัศน์ก็จะสามารถแก้ไขบ่อนการพนันจากส่วยมาเป็นภาษีให้ถูกต้องตามกฎหมายได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ผมเนี่ยเป็นข้าราชบริพารนะฮะอย่างตามเสด็จไปหัวหินไปเวลาเสด็จไปเชียงใหม่ก็ไปภูพิงนะฮะแล้วก็ผมจะได้ตามเสด็จไปขึ้นฮอ บินขึ้นไปบนบนเขาแล้วก็ดูว่าชาวเขาที่บนนั้นเขาทำอะไรกัน เพราะตอนนั้นเนี่ยนะข้างบนนั้น มืดมนป่าเถื่อนมากเลยไม่ไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีใครทำอะไรกันเลยไอ้ชาวเขานี่ก็ปลูกฝิ่นตัดต้นไม้อะไรตามใจชอบนะฮะ และถนนหนทางก็ไม่มีเลยเนี่ย พระเจ้าหัวท่านก็เสด็จไปเยี่ยมชาวบ้านเขาจะนั่งเป็นแถวเลยใช่ไหมฮะนั่งกับพื้น ท่านก็ไปคุยกับเขาผมก็ตามไปด้วยนะฮะ แล้วพระเจ้าหัวท่านเสด็จไปท่านจะรับสั่งกับใครท่านก็ลงประทับกับพื้นแล้วคุยกับเขา แล้วก็ท่านไม่คล้ายๆว่าท่านไม่ค่อยถือพระองค์นะฮะท่านเป็นเพื่อนท่านทำพระองค์เป็นเพื่อนกับเขา ชาวเขาชวนขึ้นไปที่บ้านนะ ก็ท่านก็ประทับอยู่แล้วเดี๋ยวเขาเอาเหล้าใส่ถ้วยสกปรกเลยมา เหล้าเถื่อนเลยมาแล้วถวายท่านเคยทูลท่านบอกว่าให้ท่านทำทำเป็นดื่มแล้วก็ส่งถ้วยมาพระราชทานผม ท่านกลับหมดเลย แล้วท่านศักดิ์บอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้เหล้านี่มันแรงมากเลยเชื้อโรคตายหมดละ ท่านเห็นว่าปลูกฝิ่นเนี่ยจนนะคนปลูกฝิ่นนะฮะฝรั่งเลยบอก Golden Triangle ใช่ไหมฮะแต่ท่านบอกไม่ใช่เป็น Poverty Triangle ไอ้คนรวยไม่ใช่คนปลูกฝิ่นคือไอ้คนที่เข้าไปซื้อฝิ่นยิ่งไกลนะราคามันก็จะขึ้น แล้ววันหนึ่งเนี้ยท่านทอดพระเนตร ท่านทรงทราบว่าไอ้ต้นต้นบ๊วยป่าของเมืองไทยเนี่ย เราจะเอา ลูกพีชกิ่งพีชมาต่อยอดเข้า แล้วลูกมันออกมาก็เป็นไอ้ลูกพีชนะท่านทรงทราบอย่างนี้นะฮะ ท่านก็เลยเรียกผมมาบอกว่า ให้หาคนมาช่วย เอาผลไม้เมืองหนาวผักด้วยดอกไม้ด้วยอะไรเนี่ยขึ้นไปปลูกบนดอย ให้ชาวเขาปลูกเพราะว่าของพันนี้เนี่ยถ้าเอาลงมาขายข้างล่างแล้วราคาจะแพงมาก
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชา วันเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน